ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งแล้วครับสำหรับเฮวินโกของเรานะครับผมวันนี้นะฮะก็ยังอยู่ในเกม Fruit Warriors เหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่เกมเนี่ยมีการอัปเดตหนึ่งเข้ามานะครับในที่สุดนะครับผมก็ได้อาวุธมาแล้วนะครับผมสำหรับอาวุธใหม่ในเกม Fruit Warriors นะครับซึ่งวันนี้นะฮะผมจะทำการรีวิวนะครับผมอาวุธนี้นะครับหลังจากที่ผมไปฟาร์ม mastery มาจนได้เลเวล300 จนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะมาเปรียบเทียบนะครับ damage นะครับกับดาบอื่นๆในเกมได้นะครับดาบที่ดีในเกมนะครับก็จะมีทางด้านของเจ้า ดาบ Knight Katana นะครับแล้วก็โยรุที่เป็นดาบเติมนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมานะครับผมเอาเจ้าดาบ Banishing Axe นะครับหรือว่าขวานโทษทีนะขวาน Banishing Axe นะครับผมไปลองดูนะครับได้ว่า damage เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับผม ซึ่ง stat ในปัจจุบันของผมนะฮะก็คือ stat ดาบนะครับอยู่ที่ 1,343 นะครับผมรับ stat ประมาณนี้นะครับมาดู damage กันนะฮะถ้าเทียบกับดาบอื่นๆนะครับผมซึ่งด้วยการที่เกมนี้เนี่ย damage เนี่ยค่อนข้างที่จะดูยากนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆดูจากเลือดบอสเอาแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดู skill กันก่อนนะครับซึ่งเจ้าขวานนี้นะฮะเป็นดาบระดับLegendary นะครับหรือว่าระดับเดียวกับเจ้า Knight Katana นะครับผมก็มี2 skill ด้วยกันนะครับ Mastery 70 กับ Mastery 140 นะครับผม skill Mastery 70 นะครับชื่อว่า Infernal Reverse นะครับผม Infernal Reverse แล้วก็ skill Hell Gate ที่ 140 นะครับเดี๋ยวเรามาดู Infernal Reverse กันก่อนนะครับผมเป็น skill X นะฮะ เมื่อกดค้างนะครับตัวละครจะทำการตั้งท่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็โยนออกไปครับเป็นการโยนขวานนะครับผมแล้วก็เรียกขวานกลับมานะครับทำ damage ค่อนข้างเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับผม skill X นะฮะแล้วก็สามารถที่จะปาขึ้นฟ้าได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเป็นการปานะครับแล้วก็ดึงกลับมานะครับแล้วก็มี damage เผานะครับผมมาผมใช้ให้ดูกับศัตรูนะฮะ เจ้าพวกนี้ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับผมก็กด X นะครับแล้วก็เคลื่องออกไปปุ๊บแล้วก็ดึงกลับมาแบบนี้นะครับจะเป็นการดึงศัตรูกลับเข้ามาหาด้วยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างเท่นะครับผมค่อนข้างเท่เลยนะครับผม skill ที่2นะครับผม skill Hell Gate นะครับหรือว่าประตูนรกนะครับเป็น skill ที่กดค้างนะครับนี่จะชาร์จแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ จะทำการทุบ damage ไปข้างหน้านะครับผมมี damage เป็นระยะยาวนะครับโลโก้มี damage ไฟด้วยนะครับผม skill นี้นะฮะจะเหมือนกับเจ้า skill ของเจ้า ไอเจ้า โยรุนะครับคือใช้ได้แค่ข้างหน้านะครับว่าเราอยู่กลางอากาศนะครับเล็งลงยังไงมันก็จะทุบไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผมเป็น skill แนวราบนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง damage ของ2 skill นี้กันเลยนะครับผมนี่เวลาใส่ฮาคินะครับผมก็จะมีเป็นออร่าสีม่วงๆขึ้นที่ด้ามจับนะครับตัวปลายขวานไม่เปลี่ยนอะไรนะตรงนี้เสียดายนิดนึงนะครับผมอยากให้ตัวปลายดาบเนี่ยคุยตัวปลายขวานเนี่ยเปลี่ยนด้วยนะครับน่าจะเท่น่าดูเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลอง damage กันก่อนนะครับสำหรับ skill X นะครับผมกับ Monster Sky Bandit นะครับที่เลเวล 1000 นะครับผมมาลองกันเลยนะฮะ ก็ลงไปนะครับจนถึงประมาณตัว E นะครับประมาณตัว E ของคำว่า level นะครับผมก็แรงอยู่นะแรงใช้ได้เลยแหละนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง skill Z กันนะครับหรือว่า skill Hell Gate นะครับมันไม่ยอม เลิกไล่นะฮะโอเค มาเดี๋ยวมาลอง skill Hell Gate กันนะครับว่า damage ประมาณเท่าไหร่นะครับผมไปลองดู ตึ้มไปนะครับ ก็ลงมาประมาณตัว L นะครับผมจำไว้นะไอตัวเจ้า skill Inferno เนี่ยตัว E นะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับนี่ skill ปาไปปากลับนะฮะแล้วมี damage เผาอีกนะเห็นไหมฮะ แรงมากๆเลยนะครับ skill X เนี่ยสำหรับผมอ่ะผมว่าแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับผู้ชม ปาไปแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับ นี่ดึงกลับมาด้วยนะครับแล้วก็มี damage เผามาระหว่างทางนะครับ นี่นะครับผม รวมๆกันแล้วเนี่ยถ้าเผาท้อง2 skill เนี่ยผมบอกเลยว่าแรงโคตรๆนะครับผมถ้าใช้ในการฟาร์มมอนนะผมหมายถึงแบบว่าใช้2 skill พร้อมกันอ่ะ Z และ X อ่ะผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผม แบบนี้ปึ้มนะครับแล้วก็ปาออกไปนะครับแล้วก็ดึงกลับมาผมบอกเลยว่า โดน damage ไฟค่อนข้างหนักเลยนะครับแต่ว่าด้วยการที่ว่า skill มันเด้งนิดนึงนะครับผม โดยรวมนะผมว่า skill X เนี่ยแรงมากๆนะครับเพราะเท่าที่เห็นนะมันฮิตดอกละ 6,000 เลยนะนี่เห็นไหม 6,000 นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ 6,000 damage นะลงไปถึงตัว E แรงมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้ถ้าเราเทียบกับดาบที่ทุกคนนะครับมองว่าดีที่สุดในเกมนะครับอย่างดาบโยรุนะครับผม ผมเอาดาบโยรุมาไม่สีดาบไนท์คาตานะนะครับมาลองไนท์คาตานะก่อนแล้วกันนะครับไนท์คาตานะนะครับผม skill ที่แรงที่สุดของเขานะครับคือ skill X เนอะนะลองดู damage ครับ นี่แรงนะฮะถามว่าแรงไหมแรงนะครับผมอยู่ลงมา เรียกได้ว่า พอๆกันเลยนะครับอยู่ที่ตัว E เหมือนกันเลยนะครับ damage พอๆกันเลยนะครับกับเจ้าไนท์คาตานะนะครับผมเห็นไหมฮะ damage ไม่ได้หนีกันมากนะครับผมเทียบกับไนท์คาตานะแล้วนะฮะใช้ได้ครับ damage แรงใช้ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาลองกับโยรุนะฮะลองกับโยรุกันนะครับว่า damage จะฉีกกันมากหรือเปล่านะครับ skill ที่แรงสุดของโยรุก็น่าจะเป็น skill C นี่แหละนะครับไป นี่ครับลงมาเกือบถึงตัว E เหมือนกันนะอยู่ที่ตัว V นะครับผมก็แรงใช้ได้นะครับผมมาก็ถือว่าเป็นดาบที่คือผมจะพูดไงดีอะดาบขวานใหม่เนี่ยถามว่าดีกว่าไหมส่วนตัวผมมองว่าใช้ PVP อาจจะดีกว่านะครับด้วยการที่ว่าข้อเสียของเจ้าดาบไนท์คาตานะเนี่ยนะครับ skill C เจ้า skill X เนี่ยมันแรงไหมมันแรงครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันใช้ได้แค่แนวนอนนะครับถ้าสู้กลางอากาศเนี่ยไอ้เจ้า skill นี้เนี่ยโดนยากมากๆนะถ้าเขารู้วิธีการหลบนะครับแค่แบบว่าลงล่างขึ้นบนอะไรเงี้ยให้มันไม่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับมันก็โดนยากแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกับเจ้าขวานเนี่ยนะครับผมที่ skill เนี้ย skill โยนขวานเนี่ยมันปาได้ทั้งขึ้นทั้งลงแบบนี้นะครับ มันทำให้แบบปาไปโดนได้ง่ายขึ้นนะครับผมผมว่ามองว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กว่านะในการ PVP นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขวานใหม่นะฮะผมซึ่งขวานใหม่นี้ก็ drop จากเจ้า monster ใหม่หรือว่าบอสตัวใหม่ใน dungeon ทะเลทรายนั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสงสัยว่า dungeon ทะเลทรายเข้ายังไงอยู่ที่ไหนก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมอัดวิดีโอไว้ได้เลยนะครับผมในการที่ว่าคลิปนี้นะครับอาจจะสั้นเกินไปนะทุกคนเห็นเงินไหมครับผมมีอยู่10 ล้านเบลีนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปสุ่มกาชากันนะฮะว่าผมจะได้ผล Quake หรือเปล่านะซึ่งตอนนี้ผมมีผลแสงผมกินผลแสงอยู่นะครับผมก็ mastery 300 เรียบร้อยแล้วนะครับลองมาดูกันว่าผมจะได้ผล Quake มารีวิวหรือเปล่านะครับผมไปเราเดินทางไปที่เกาะ Desert Island ก่อนนะฮะนะครับเราก็เดินทางมาถึง Desert Island แล้วนะครับผมมาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผล Quake ผลใหม่หรือเปล่านะครับ 1% นะฮะที่จะออก Legendary นะครับสุ่มได้ประมาณ10 ครั้งนะครับผมมาดูกันนะฮะ 1% เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมฮะมาดูกันครับไป Let's go ครับรอบแรกนะครับผมหวังอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ 1% นะฮะโอกาสออกยากนะครับจริงๆออก epic มาก็ดีแล้วนะเอาจริงๆเนี่ยนะฮะ <laughs> shop นะครับผมไปหมุนต่อนะฮะ ถ้ามันออก legend มานี่คือก็ถ้าเหมือนกับถูกหวยเอาจริง 1% นี่คือน้อยมากๆนะครับ smoke นะครับผมฮะไปลุยต่อครับเรายังได้อีกหลายรอบนะฮะเราได้หลายรอบนะครับผม เอ้ยโอกาส 1% มันยากจริงๆนะครับผม ลง 60% นี่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ นะฮะไปครับไปครับออกแรงอีกแล้วนะครับมา smoke อีกอันนะครับผม ไปฮะเรายังมีตังอยู่ครับเรายังมีตังอยู่เมื่อกี้ legend โผล่มาหลายรอบนะครับก็ถือว่าเป็นลางที่ไม่ดีเท่าไหร่ต้องเกลือมาบ่อยๆครับมันจะถ้าเห็นขาวๆเหลืองๆฟ้าๆมาเนี่ยโอกาสออกม่วงๆทองๆไม่อยู่ฮะ ม่วงเยอะมากๆครับรอบนี้นะ แล้วก็ผ่านไปแบบนี้จะทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะจะมาชูเชียร์แบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน <laughs> เอ้ยแบบนี้โอเคมีเกโอเคฟ้าเหลืองเยอะอย่างเงี้ยโอเค ไอ้เหี้ยไม่น่าพูดเลยกู <laughs> ฟ้านะครับฟ้านะครับไปฮะได้ประมาณ3ทีนะประมาณ3ทีครับ โอ้โหนิดเดียวนะครับจะได้ epic แล้วนะครับก็ไม่ได้นะไปลุยต่อนะครับอีก2ทีนะครับรวมรอบนี้นะฮะแล้วก็อีก2ทีนะครับ โอ้โหไม่โผล่แม้กระทั่ง epic นะครับ 9% นะครับ 9% ยังไม่ออกเลยนะครับมันไม่ออก1โอ้โห legend โผล่มา2แล้วนะครับมันไม่ออก 10% นั่นเลยวะทุกคนไอ้ 10% ล่างนี่มันไม่ออกเลยครับ นี่เท่ากับว่าถ้าผมมาสุ่มอันใหญ่นี่ผมก็ไม่ออก legend นะเนี่ยนะฮะ เอา epic มาได้สักอันหนึ่งนะรอบท้ายแล้ว epic มา epic เลยไปอีกนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามาเนอะใครยังไปดูก็ไปดูวิดีโอกันได้นะครับผมซึ่งผมตอนนี้ก็น่าจะครบถ้วนเรื่องการอัปเดตแล้วล่ะนะครับก็มีเรื่องอาวุธแล้วนะครับมีเรื่องของ dungeon เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะครับสามารถจะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ถ้าทราบจะเอามาถ้าทราบจะตอบนะครับถ้าไม่ทราบจะหาข้อมูลมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบาย โอ้โหอย่างแรงเลย